ครับกองทัพบกนะครับ โพสต์กัมพูชามีการละเมิดการหยุดยิงนะครับ การเจรจานะครับ ต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วไงครับว่าการตกลงหยุดยิงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะ เป็นอย่างนั้นได้ตลอดนะครับ การตกลง แล้วปรากฏว่า ไม่สามารถหยุดยิงกันได้นะมันเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ เพราะว่ากัมพูชาเขาเป็นฝ่ายที่เสียนะครับ ทั้งที่เขานะครับฮุนมาเน็ตเองนะครับ ผู้นำทางทหารผู้นำประเทศนะครับ มีเป็นฝ่ายนะครับ เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ เรียกร้องนะครับ ต้องการให้มีการเจรจานะครับ ผมก็คิดอยู่ว่ากัมพูชาเขาจะยอมเหรอเพราะเขาเสียเยอะ ถึงไทยได้ไทยเองก็ได้ไม่เยอะ แต่ก็ยังได้แต่กัมพูชาเสียเยอะกว่านะครับ เขาก็อาจจะเป็นว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ได้บ้างนะครับ ให้คุ้มกับ อย่างน้อยก็ให้เท่าทุน หรือให้ได้เพิ่มมาสักหน่อยนะครับ ก็ยังคุ้มกว่าที่เคยเป็นมานะครับ ก่อนเจรจาอีกครั้ง แต่ก็เอาเถอะดีแล้วล่ะครับ <laughs> ไทยก็จะได้ทำอะไรให้มันเบ็ดเสร็จ เราจะได้มีโอกาสที่จะทำ ที่จะยึดพื้นที่ อธิปไตยของเรามาอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงอีกอย่างถึงความไม่ชอบธรรมนะครับ เป็นพวกที่เชื่อถือไม่ได้นะครับ ของกัมพูชานะครับ ตัวเองอยากให้มีการเจรจาแต่เวลานั่นก็กลับคำนะครับ มาละเมิดไม่ยอมทำตามข้อตกลงการเจรจาหยุดยิงนะครับ กัมพูชานี่นะครับ ผิดตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริงๆนะครับ ตอนนี้ ไม่ชอบธรรมนะครับไร้จริยธรรมนะครับ ไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ เชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็ติดตามดูกันต่อไปครับ